นี่ก็คือที่เรามาแกะกัน สดๆเลยนะครับวันนี้นะครับสิ่งที่จะได้คือไกด์ นะครับผมในการใช้งานในการจับ นะครับสองก็คือนะฮะนี่ฮะถุง นะครับเก็บฝุ่นหรือว่าเราใช้เครื่องดูดฝุ่นต่อเข้าไปนะครับในการใช้งานก็ได้เครื่องดูดฝุ่นในบ้านนะครับหรือว่าตัวนี้ก็คือตัวแจกจับกดใบนะฮะ2 นิ้วครับตอนนี้ DW 5780นะครับผมตอนนี้แท่นตัดองศา12 นิ้วของ DEWALT ครับผมตอนนี้ความแข็งแรงนะฮะ ในการใช้งานนะครับนี่ฮะ การใช้งานความแตกต่างนะครับ ในการ นะครับ การล็อกนะครับการล็อกใบตัวล็อกใบนะครับแรกๆเป็นตัวล็อกใบบางทีว่าเอ้ยหาตัวล็อกใบไหนอยู่ตรงนี้นะฮะตัวล็อกใบดึงตัวนี้ขึ้นมามันจะปรับขึ้นมานะครับในลักษณะของการใช้งาน นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ศักยภาพในการใช้งานก็คือตัดมาเรื่องของการตัดบัวนะครับ12 นิ้วในการใช้งาน นะครับบัวตั้งแต่4 นิ้ว นะครับ6 นิ้ว นะครับก็ใบมัน12ในการใช้งานแต่ข้อสำคัญของมันข้อดีของมันก็คือหนึ่งศักยภาพของมันตัวนี้ครับก็คือ นะครับวัตต์ของมันกำลังนะครับในการทำงานวัตต์ครับอยู่ตรงนี้ นะครับวัตต์ตรงนี้นะครับ ใบก็นะฮะใบก็ทั่วๆไปในการใช้งานก็คือใบ12 นิ้วนะครับแล้วแต่ฟัน มี60 40 160นะครับในการใช้งานนะครับตรงนี้ standard ตรงนี้ครับ350 305 มิลครับในการใช้งาน ฟันตัวนี้ นะครับแกนรูในก็1 นิ้วมันก็จะบอกสเปคอยู่ตรงใบอยู่แล้วนะครับตัวนี้ในการทำงานนะฮะ นะครับนี่ แล้วใบตัวนี้ที่แถมมาให้กับเครื่องเลยนะครับใบที่แถมมากับเครื่องตัวนี้ก็คือ60 ฟันนะครับในการใช้งานคือตัดไม้ นะครับในการใช้งานนะครับ ในการตัดไม้นะ แล้วก็สำคัญของมันก็คือตอนนี้ก็คือนะครับ เขาเรียกว่านะครับ การปรับองศานะครับทิศทางในการปรับองศานะครับ ครับทิศทางในการปรับองศา นะครับทิศทางการปรับองศา นะครับในการใช้งานใช้ง่ายครับตัวนี้นะครับกดนะฮะในการล็อก แล้วตัวนี้ก็คือข้อดีของมันก็คือ50 45 40 35ตามล็อกนะครับในลักษณะของสเกลของมัน ความแข็งแรงของมันนะครับฐาน นะครับแล้วตัวนี้เป็นยิงเพจออกมาในการใช้งานนะครับมันมี45นอก45ก็คือบ้านเราก็คือ45ขวา45ซ้ายในการใช้งานนะครับผมนี่ครับในการปรับ นะครับนี่ครับ ครับในการทำงานในล็อกนะครับในการใช้งาน นี่ครับ คือหรือว่าเราจะล็อกในองศานะครับในกรณีที่ว่า15นะครับ10นะครับซ้ายขวา มันสามารถล็อกลงในใบได้ครับ นะฮะในการทิศทางของมัน นะครับใช้ง่ายสะดวกครับผมตัวนี้เป็นองศานะครับแล้วก็ในการปรับนะครับในการปรับนี่ฮะตั้ง90องศานะครับ แล้วก็ตัวกับไกด์ด้านหน้าไกด์นะครับในการใช้งานก็คือไกด์ตอนประกับหน้าไม้ซ้ายและขวาครับตอนนี้เราสามารถปรับได้ นะครับ ทิศทางของมัน นะครับนี่ทางซ้ายนี่ทางขวานะครับได้มันสามารถเป็นตัวพยุงไม้นะครับในการทิศทางของการพยุงไม้ นะครับ ตัวนี้ แล้วก็วิธีการ เล่นง่ายๆครับก็คือนะครับตัวนี้ก็คือเวลาเราใช้งานนะครับอย่าลืมตัว safety ปลดการ์ดนะครับเพราะตัวนี้เป็นตัว safety ปลดการ์ดนะครับกดตัวนี้ ตัวสีดำเห็นนะ ตัว safety ปลดการ์ดนะครับตัวนี้ เวลาเราใช้งาน นะครับตัวนี้คือเราดันสุดนะครับ ดันสุดแล้วก็เราค่อยๆดันเข้าไปนะครับ นะฮะ นี่ครับแล้วก็ดันขึ้นครับแล้วก็สับลง นะครับแล้วก็ดันขึ้นนะฮะในการใช้งาน นะครับ ครับ ในทิศทางการปรับนะครับทิศทางการปรับองศาอยู่ด้านหลังนะอยู่ด้านหลังผมนะฮะนี่ฮะด้านหลังมีสเกลนะครับสองข้าง สเกลของข้างซ้ายและขวานะครับ สเกลนะครับแล้วก็ตัวปรับทิศทาง นะครับอยู่ตรงนี้นี่ฮะตัวปรับทิศทาง นะครับนี่ฮะ อันนี้ก็คือ45ทางขวาถ้าผมยืนอย่างนี้ทางขวานะครับนี่ นะครับ ในทางขวานะครับ มันจะตั้งบนเส้นพอดีนะครับเส้นที่เขากำหนดไว้ให้มันจะได้45เป๊ะนะฮะนี่ฮะดูนี่ฮะ45นะครับเห็นไหมฮะ45ทางขวา นะครับ อันนี้ก็คือยกขึ้นนะครับ เดี๋ยวมันก็จะไป45ทางซ้าย เราก็ดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวดึงตัวเพจมันนี่ฮะ นะครับเป็นข้างนะครับเป็นเลย อย่างนี้ครับ เห็นนะฮะ ไป45 15นี่ครับดูตามสเกลนะฮะ นะครับ เห็นไหมครับมันจะได้45พอดี ในการใช้งานซ้ายและขวาในการตัด เราไม่ต้องเอียงทิศทางนะครับ แล้วอุปกรณ์ที่ ประการหลักๆก็คือนะครับชิปในการทำงานตัวนี้ครับนี่ครับ คุณจะตัด45มันจะมีชิปรองอีก1ตัวนี่ฮะ นะครับในการตั้งทิศทาง ก็คือมันตัวล็อกสมมติครึ่งๆของ45ก็คือ 22.5 นะครับตัวนี้ นี่ ตั้ง ไว้อีก step หนึ่งในการทำงานก็คือครึ่งของ45เวลาเราตัดบางครั้งก็คือเวลาเราตัดนะครับบัวหรือว่ายังไงมันไม่ลง90พอดีบางทีมันก็ต้องรักเพราะว่าบางทีมุมของเสาที่ ทำออกมาแล้วเนี่ยก็คือบางทีมันไม่ได้สัก90เสียทีเดียวเราก็สามารถใช้เป็นตัวนี้นะฮะในการทำงาน ได้นะครับ นะครับ แล้วก็นะครับประการหลักอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการกระทบใบก็คือของ ไฟนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบไฟให้ดูให้น้องมาเสียบไฟให้ดูนะครับ ผมใช่ไหมครับ นะครับความแม่นยำของมันตัวนี้ครับแล้วเราก็สามารถดึงสไลด์ได้ใน ทิศทางที่ว่าหน้าเป็นบัวเป็นหน้ากว้างนะครับผมในการใช้งานบัวเป็นหน้ากว้าง ที่เป็นลูกลายกระดกลูกลายกงอะไรที่ว่าหน้ามันจะกว้างขึ้นในการทำงานนะครับตัวนี้คือเราปรับได้นะครับนี่ ในการใช้ทิศทางนะครับ แล้วก็ ข้อประการหลักก็คือไกด์นะครับที่ผมบอกตั้งแต่ครั้งแรกก็กลับมาหน่อยวิธีการหนีบไม้นะครับตัวนี้ก็คือไกด์ของทิศทางนะครับไกด์ ก็คือนะครับ ความแข็งแรงของเขาครับ นะครับไกด์ เนี่ยไกด์คุณลองดูครับความแข็งแรงเราแกะตัวใหม่ๆกันเลยนะฮะ ให้ดูกันนี่ฮะ วิธีการใส่บางทีบางคนบอกว่าใส่ยังไงนะครับมันจะมีลิ่ม สี่เหลี่ยม นะครับลง ในการทำงาน นะครับ เสร็จแล้วเราตัวนี้เราก็ถือว่าเราก็กดลงไปถึงสูงสุดเลยครับสมมติในกรณีที่ว่าหน้าไม้นะฮะอย่างนี้ถ้าเราไม่จับบางทีเวลาเราตัดนะครับมันอาจจะดีด นะครับเราก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยขึ้นมานะครับ ให้แน่น เพื่อการบังคับหน้าไม้ นะครับผม ในการตัดตรงหรือตัดองศานะครับในการใช้ทิศทาง นะครับตอนนี้ก็นะครับถ้าสนใจดูในเพจนะครับผมที่ร้าน CPG นะครับ Professional นะครับติดตามดูด้วยในเพจครับตอนนี้ราคาก็ย่อมเยา นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับของ DEWALT 12 นิ้วตัวนี้นะครับผม